แล้วได้ทรงนำ อดีตเรื่องชาดกนั่นแหละมาแสดงดังต่อไปนี้ในอดีตกาลพระเจ้าพรหมทัตณกรุงพาราณสีมีพระโอรสสองพระองค์ ท้าวเธอพระราชทานตำแหน่งอุปราชอุปราชก็ใกล้และใกล้จะเป็นราชาแก่พระโอรสองค์ใหญ่ พระราชทานตำแหน่งเสนาบดีก็แม่ทัพนะแก่พระโอรสองค์เล็ก ครั้นต่อมาเมื่อพระเจ้าพรหมทัตสิ้นพระชนม์พวกอมาตย์พากัน ตั้งการอภิเษก ยก ตำแหน่งพระราชาด้วยการรดน้ำแด่โอรสพระองค์ใหญ่ แต่ท้าวเธอตรัสว่าฉันไม่ต้องการครองราชสมบัติ เป็นเรื่องแปลกเนาะ แต่ว่าก็อาจจะคิดได้ว่า ไม่ได้จำเป็นอะไร พวกท่านจงพากันให้แก่น้องชายของฉันเถิด แม้ได้รับคำทูลวิงวอนบ่อยๆก็ทรงห้ามเสีย รักน้องนะให้น้องดีกว่า การพวกอมาตย์ทำการอภิเษกถวายพระเจ้าน้องแล้วเกิดพอไปยกให้คนอื่นคราวนี้เกิดเสียดายทรงดำริว่า เราไม่ต้องการความเป็นเจ้าเป็นใหญ่ จึงไม่ทรงปรารถนาแม้แต่ตำแหน่งอุปราชเป็นต้น ถึงเมื่อพวกอมาตย์กราบทูลว่าถ้าเช่นนั้นเชิญพระองค์เสวยโภชนะอาหารที่มีรสดีๆประทับอยู่ในพระนครนี้เถิด พี่ชายท้าวเธอก็ตรัสว่าฉันไม่มีเรื่องที่ต้องกระทำในพระนครนี้แล้วเสด็จ ออกจากกรุงพาราณสีไปสู่ชนบทปลายแดนโอ้โห เหมือนกับจะเป็นพวกฮิปปี้อะไรอย่างนั้นนะ หรืออะไรอ่ะ พวกที่ สันโดษนะ แต่จริงไม่ใช่นะไม่ใช่สันโดษเป็นเรื่อง ความเสียสละ ได้ไปอาศัยตระกูลเศรษฐีตระกูลหนึ่งทรงกระทำการงานด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เองประทับอยู่ อยากเป็นสามัญชนว่ากันง่ายๆขั้นการต่อมา ชนเหล่านั้นก็ได้รู้ความที่ท้าวเธอเป็นพระราชกุมาร ก็เลยเปลี่ยน พากันไม่ยอมให้ทำการงาน พากันห้อมล้อมท้าวเธอด้วยการบริหารในฐานะเป็นพระราชกุมารทีเดียวยกย่อง แล้วก็บำรุงนะจำเนียนการนานมาพวกข้าราชการก็พากันไปสู่ชนบทปลายแดน ข้าราชการนี่ของ พระราชาผู้เป็นน้องชายก็ได้ไปถึงบ้านนั้นเพื่อจะมาประเมินที่นา จะเก็บภาษีละมั้งนะ ต้องประเมินซะก่อน ว่า ควรจะต้องเสียภาษีเท่าไหร่ท่านเศรษฐีที่อยู่ตรงนั้นน่ะซึ่งเป็นเจ้านายของ พระราชกุมารก็เข้าไปเฝ้าพระราชกุมารกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เป็นเจ้านายพวกข้าพระองค์พากัน บำรุงเลี้ยงพระองค์ขอพระองค์ทรงส่งหนังสือถึงพระเจ้าน้อง ให้ทรงลดส่วยแก่พวกข้าพระองค์เถิดพระเจ้าข้าโอ้ส่วยนี่มันมีมานานแล้วเนาะ นะสมัยนี้นี่เฟื่องมากประเทศไทยน่าจะเปลี่ยนชื่อเป็นสวยแลนด์นะ ท้าวเธอทรงรับว่าได้ แล้วทรงส่งหนังสือไปว่าฉันอาศัยตระกูลเศรษฐีชื่อโน้นพำนักอยู่โปรดเห็นแก่ฉันยกเว้นส่วยแก่พวกเหล่านั้นเถิดพระราชาก็รับสั่งว่าดีแล้วทรงโปรดให้กระทำอย่างนั้นคือยกส่วยให้ไม่เอาไม่เก็บภาษีเพราะ น้องชายเราอยู่ตรงนั้นนะก็ไม่ใช่พี่ชายอยู่ครั้งนั้นพวกชาวบ้านทั้งหมดบ้าง ชาวชนบทบ้างชาวบ้านอื่นๆบ้างก็พากัน เข้าไปเฝ้า <coughs> ท้าวเธอกราบทูลว่าพวกข้าพระองค์จักถวายส่วยแด่พระองค์เท่านั้นโปรดให้พระราชาทรงยกเว้นส่วยแก่พวกข้าพระองค์บ้างเถิดนี่ ไม่อยากเสียภาษีนะ ท้าวเธอ ก็ทรงส่งหนังสือไปเพื่อช่วยเหลือคนเหล่านั้นตอนนี้ก็เป็นเรื่องการช่วยเหลือนะแต่เดี๋ยวมันเปลี่ยนได้ ให้พระราชาทรงยกเว้นส่วยให้ตั้งแต่บัดนั้นชนเหล่านั้นก็พากัน ถวายส่วยแก่ท้าวเธอไม่ต้องถวายพระราชา ต่อมาจึงบังเกิดลาภสักการะใหญ่แก่ท้าวเธอโอ้โหคราวนี้แหละเรื่องใหญ่ ภัยในชีวิตของเรานะ <coughs> โภคทรัพย์มากอ่ะ <coughs> มันจะนำภัยมาให้นะ ท่านทั้งหลาย ท่านอาจจะ ไม่เข้าใจไม่รู้โอ้ยเราได้โภคสมบัติมาก <coughs> เรารวยมากเราเป็นเมียคนรวยเราเป็น ลูกคนรวยมันน่ามันก็ต้องดีสิ <coughs> ไม่ดีได้ยังไง เราว่าเองนะ เราคิดเอาเองนะ <coughs> อย่าลืมว่า <coughs> ไอ้ลาภสักการะ ที่มันมากๆอ่ะ <coughs> มันเป็นอาหารของกามตัณหาอย่างดีเลย ก็อย่างที่บอกว่าบุคคลผู้มีโภคสมบัติมาก ที่จะไม่ประมาทไม่มัวเมาไม่กำหนัดไม่ติดในกามคุณไม่ละเมิดธรรมในผู้อื่น พระพุทธเจ้าบอกมีจำนวนน้อย จำนวนน้อยหรืออาจจะไม่มี มีอาจจะมีแต่ว่าน้อยมาก10 ล้านคนอาจจะมีคนเดียว ซึ่งคุณก็คงไม่ได้เป็นคนนั้นหรอก นี่ มันอันตรายนะ ลาภสักการะเนี่ยมันทำลายศาสนาด้วย ก็ลองสิ ประชาชน <coughs> พุทธบริษัท นับถือศาสนาพุทธแต่ไปบ้าอยากได้ลาภสักการะชื่อเสียงบริวารกามคุณแล้วมันจะปฏิบัติธรรมได้ยังไง หรือมันจะรักษาศาสนาไว้ได้ยังไงโดยเฉพาะพระภิกษุ พระภิกษุมีภัยนะคือลาภสักการะชื่อเสียงบริวาร อาตมาก็เลยพูดเป็น สิ่งเตือนใจว่าผู้หญิงนี่งูจงอาง สตางค์นี่งูเห่า ลาภสักการะงูแมวเสายศถาบรรดาศักดิ์งูเหลือม ไอ้งูสี่ชนิดนี่ เพ่นพ่านไปทั่วโลก กัดทำลาย คนต่างๆพินาศย่อยยับไปหมดเลย น่าเศร้ามากๆศาสนาพุทธก็จะอยู่ไม่ได้เพราะไอ้ลาภสักการะ ชื่อเสียงบริวารนี่แหละอ้าว ตั้งสำนัก เรียนขึ้นมาทำไมเนี่ย ตั้งเงินทำไม สำนักเรียน อ๋อก็ให้มี การศึกษานะ มีการศึกษาอย่างเดียวเหรอ ไม่ใช่ ศึกษาแล้วมันก็จะได้ ลาภสักการะชื่อเสียงบริวารเข้ามา นี่ อ้าว ว่าอย่างนี้ มันถูกต้องเลยพระพุทธเจ้าบอกปริยัติการเรียนหรือการศึกษามีอยู่3อย่าง อย่างที่หนึ่งอรคัตทูปมาปริยัติการเรียน เหมือนงูพิษเหมือนไปเจองูแล้วไปจับงูที่หางงูมันก็กัดเอาตายได้ ก็เรียนเพื่ออะไรเนี่ยเรียนไว้เพื่อ ทำความขัดแย้งโต้เถียง หรือแข่งดีอวดเก่ง หรือไว้เพื่อหาลาภสักการะชื่อเสียงบริวารเพราะว่า ปริยัติของพระพุทธเจ้า มีคนชื่นชมมีคนศรัทธาเยอะ เราเรียนเรารู้เขาก็เลยให้ลาภสักการะชื่อเสียงบริวาร แต่นี่ ไม่เรียนซะเลยดีกว่า ไม่ถูกไอ้ลาภสักการะซึ่งเป็นงูพิษนะกัดพุทธเจ้าเปรียบไว้อละคัตทูแปลว่างู ไป จับทางหางมันก็กัดเอาทีเรียนไม่เป็นเรียนไม่ดีเรียนยังไงล่ะถึงจะดี ท่านบอกว่าต้องนิสรณะ ปริยัติเรียนเพื่อออกไปจาก ทุกข์ในวัฏสงสาร เรียนเพื่อเป็นข้อปฏิบัติให้ถึงโลกุตตรธรรมนะให้ทรงไว้ซึ่งคุณอันสมบูรณ์มีศีลขันธ์สมาธิขันธ์ปัญญาขันธ์วิมุตติขันธ์นี่ จริงๆปริยัติที่พระเจ้าแสดงก็เพื่อประโยชน์อันนี้แหละ สุดท้ายก็เรียนแบบเรียกว่าภัณฑาคาริกะ ปริยัติเรียนแบบพระ อรหันต์เรียนเพื่อรักษาประเพณีเรียนเพื่อรักษาวงสมบัติของพระพุทธเจ้าเอาไว้เพื่อประโยชน์สุขแก่ผู้ อื่นในภายหลังเพราะพระอรหันต์ปฏิบัติเสร็จแล้วไม่ต้องอาศัยคำสอนมาปฏิบัติอีก แต่ว่าจำคำสอนรักษาคำสอนไว้ เพื่อ ประโยชน์แก่ชนรุ่งหลังรักษาเป็น ประเพณีที่ดีงามเหมือนกับพระ มหากัสสปะทำสังคายนาครั้งที่หนึ่งถ้าไม่ทำแล้วอะไรจะเกิดขึ้นพวกเราก็ไม่รู้จักศาสนาพุทธ ไม่ได้นับถือพระรัตนตรัยก็เที่ยวไปนับถือขี้หมูขี้หมาอะไรก็ไม่รู้นะอันนี้ก็เรื่องน่าเศร้านะ เอาละ ทีนี้ เมื่อ ลาภสักการะใหญ่มาเกิด แก่ อดีตพระราชกุมารนี่ก็เลย ด้วยเหตุนั้นความอยากของเธอ ก็พลอยเติบใหญ่ไปด้วยตามไม่ลาภสักการะ นะ เป็นเรื่องจริงนะ เรายังเป็นคนธรรมดาอยู่ ก็โลภแค่นี้แหละพอเขาตั้งให้เรา เป็นใหญ่เป็นโตขึ้นมา ความโลภของเราจะอยู่ได้เลย ไม่ได้ซะแล้วเขาตั้งให้เราเป็น นายตำรวจใหญ่ กิเลส ก็ต้องใหญ่ไปด้วยสิ ความอยากของเราความถือตนของเราก็ต้องโตไป การต่อมาเท้าเธอทูลขอชนบทนั้นแม้ทั้งหมดเลยไม่เอาเฉพาะสวยแล้วเอาชนบททั้งหมด แล้วทูลขอราชสมบัติกึ่งหนึ่ง ขออีกครึ่งหนึ่งเอาตอนแรกเลยเขาจะยกให้ไม่เอา เกิดสันโดษมักน้อยซะอีกนะแต่ตอนนี้ได้ลาภได้สักการะใหญ่สักการะก็คือของที่เขาตกแต่งไว้ดี แม้พระเจ้าน้องก็ได้ประทานแก่ท้าวเธอทั้งนั้นพระเจ้าน้องนี่ใจถึงมากเลยนะ เอาอยากได้ก็ให้เมื่อท้าวเธอ ได้ความอยากพอกพูนก็ไม่ทรงพอพระทัยด้วยราชสมบัติเพียงครึ่งหนึ่งนั้น ทรงดำริจะยึดราชสมบัติจึงแวดล้อมด้วยชาวชนบทยกทัพมาแล้วเสด็จสู่พระนคร หยุดกองทัพภายนอกพระนครทรงส่งหนังสือแก่พระเจ้าน้องว่า จงให้ราชสมบัติแก่เราหรือจะรบกันก็ได้ อะไรกันนี่เนาะความจริงขอเขาก็ให้กันแหละพระเจ้าน้องทรงดำริว่าพระเจ้าพี่นี้เป็นพาลไอ้โง่พูดตรงไปตรงมา เมื่อก่อนทรงปฏิเสธราชสมบัติแม้กระทั่งตำแหน่งอุปราชก็ทรงปฏิเสธคราวนี้ตรัสว่าจักยึดเอาด้วยการรบให้ฟรีๆไม่เอาแต่จะรบเอาบ้าหรือเปล่า ก็ถ้าว่าเราจะฆ่าพระเจ้าพี่นี้ให้ตายด้วยการรบความครหาอ๋อ อันนี้คิดเป็นนะความตำหนิติเตียนก็จะมีแก่เราได้เราจะต้องการอะไรด้วยราชสมบัติ จะมาลบกับพี่ทำไมจึงส่งสาร เขาเป็นของเดิมเขาอยู่แล้วนะราชสมบัตินี่จึงส่งสารแด่ท้าวเธอว่าไม่ต้องรบดอกเชิญส่งครองราชสมบัติเถิดพระเจ้าข้านี่ เราเอาไปใช้บ้างนะใครเขาอยากได้สมบัติบ้าๆบอๆก็ให้เขาไปได้ก็ให้ไปเถอะโดยเฉพาะไอ้พี่น้องเรา อย่าไปแย่งกันเลยไม่มีประโยชน์อะไรทนายความรวยเปล่าๆท้าวเธอทรงครองราชสมบัติประทานตำแหน่งอุปราชแก่พระเจ้าน้อง มาให้พระเจ้าแผ่นดินมาเป็นอุปราชซะแล้วจำเดิมแต่นั้นท้าวเธอทรงครองราชสมบัติทรงตกอยู่ในอำนาจแห่งตัณหาอ้าวตกลงไม่ได้ครองสมบัติครอง ตัณหาแต่ยิงตัณหามันครอบครองเรา ตัณหามันปกครองเรา เราไม่รู้เอง มิได้ทรงพอพระทัยด้วยราชสมบัติพระนครเดียวไม่พอซะแล้วกรุงพาราณสีเล็กไป ทรงปรารถนาราชสมบัติ 2-3 นครก็ไม่ทรงเห็นที่สุดแห่งความอยากเลยอย่าไปนึกว่าไม่เป็นนะ สมัยหนึ่งก็มี การ ล่าอาณานิคมอังกฤษก็ส่งเรือรบไปรบบทฝรั่งเศสก็ส่งเรือรบไปยึดแผ่นดินต่างๆรวมทั้งประเทศไทยด้วย อังกฤษฝรั่งเศสเอาไว้อะไรไม่รู้ว่าโปรตุเกสเนเธอร์แลนด์แล้วเอากันใหญ่เลยนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ยฮะ ก็ความอยากนี่เอง อังกฤษตอนนี้เป็นยังไง คุณก็ควรจะ นึกว่า เราทำกรรมยังไงก็ต้องได้รับผลอย่างนั้น ครั้งนั้นท้าวสักกะเทวราชก็ได้ทรงตรวจดูโลก ว่าชาวโลกเนี้ย ชนเหล่าไหนบ้างที่บำรุงมารดาบิดาโอ้โหหายากเลยนะ ถ้าบ้านไหนมีการเลี้ยงดูมารดาบิดาบ้านนั้นมีอุดมมงคลเลยนะเอาป้ายไปติดได้เลย ส่วนมากจะเห็นว่าบ้านนี้อยู่แล้วรวยบ้านนี้ อะไรอ่ะ อยู่แล้วโชคดีเลยไปซื้อป้ายมาทำไมไม่จำเป็นเลี้ยงดูมารดาบิดานี่แหละบ้านไหนๆ ถึงจะไม่มีบ้านอยู่ก็รวย นะ ชนเราไหนบ้างที่บำรุงมารดาบิดาท้าวสักกะมาตรวจดู เราไหนทำบุญต่างๆมีการให้ทานเป็นต้นให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาฟังธรรมเนี่ย เราไหนตกอยู่ในอำนาจตัณหา ตรวจดูทั้งฝ่ายดีฝ่ายชั่วเราแบ่งไว้อย่างนี้แหละดีที่สุด ฝ่ายกุศลฝ่ายอกุศลฝ่ายบุญฝ่ายบาปแล้วเราอยู่ฝ่ายไหนเนี่ย ส่วนใหญ่ก็อยู่บาปนั่นแหละนะ ทรงทราบความที่ท้าวเธอเป็นไปในอำนาจตัณหาพระเจ้าแผ่นดินพาราณสีนี่ อยู่ใต้อำนาจตัณหา ตัณหาธิปไตยตัณหาเป็นราชาตัวจริงทรงดำริว่าพระราชาองค์นี้เป็นพาลไม่ทรงพอพระทัยแม้ด้วยราชสมบัติในกรุงพาราณสีเราต้องให้ท้าวเธอได้เรียนรู้ได้ศึกษาซะบ้างแหละนะ ต้องให้มี ปัญญาเกิดซะบ้างจึงจำแลงเพศเป็นมานพประทับยืนที่พระทวารหลวงให้กราบทูลว่า มานพคนหนุ่มผู้ฉลาดในอุบายผู้หนึ่งยืนอยู่ที่พระทวารหลวงมาเฝ้าพระองค์ ครั้นท้าวเธอกษัตริย์เนี่ยรับสั่งว่าเข้ามาเถิดก็เสด็จเข้าไปถวายสดุดีพระราชาเมื่อท้าวเธอตรัสถามว่าเจ้ามาด้วยเหตุไร มานพปลอมนะพระอินทร์ปลอมมาเนี่ย ก็ได้กราบทูลว่าข้าแต่พระมหาราชเจ้าข้าพระองค์มีเรื่องจะกราบทูล ข้าพระองค์ต้องการที่ลับพระเจ้าข้า ต้องสองคนเท่านั้น ด้วยอานุภาพท้าวสักกะฝูงคนพากันหลบไปในทันทีนั่นเอง ครั้งนั้นมานพกราบทูลพระ ท้าวเธอว่าข้าแต่พระมหาราช ข้าพระองค์เห็นพระนครสามแห่ง มั่งคั่งมีฝูงคนแออัดสมบูรณ์ด้วยพลและพาหนะ ข้าพระองค์จักยึดราชสมบัติทั้งสามด้วยอานุภาพของตนถวายแด่พระองค์ควรที่พระองค์จะไม่ทรงชักช้ารีบเสด็จไปเถอะพระเจ้าข้านี่ จะพาไปยึดสมบัติ ราชสมบัตินะมัน <coughs> น่า <coughs> ที่ ใครๆได้ยินอย่างนี้มันก็ต้องอยากได้เขาจะให้เรา พระราชานั้นทรงตกอยู่ในอำนาจแห่งความโลภทรงรับว่าดีละ แต่ด้วยอานุภาพของท้าวสักกะก็ไม่ได้ทรงถามว่าเจ้าเป็นใคร หรือเจ้ามาจากไหนหรือว่าควรที่เจ้าจะได้สิ่งไรไม่ถามอะไรทั้งสิ้นนะ แล้วมันจะ <laughs> เป็นยังไงต่อท้าวสักกะนั้นเล่า ท้าวสักกะนั้นเล่าก็ตรัสเพียงเท่านี้ว่าจะยกให้นะก็เสด็จกลับไปดาวดึงส์พิภพที่เดียว ตลกดีเนาะมีคนมาถึงจะมาบอกว่าเดี๋ยวจะให้สมบัติ ยกโลกพระอังคารโลกพระหัสโลก พระเสาร์ให้เราแล้วก็หายไปเลย เราก็ดีใจว่าเราจะได้โลกพระอังคารโลกพระพฤหัสโลกพระเสาร์ แต่ถ้าเผื่อมีคนมาบอกว่าเดี๋ยวเราจะยกมรดกสมบัติให้ คือชราพยาธิมรณะ เราจะเอามาให้ท่านฟรีๆ เอาไหมเนี่ย อาจจะลืมไปว่าเฮ้ยนี่กูรับเข้ามาตั้งนานแล้วนี่ตั้งแต่เกิดเนาะ สมบัติของเราก็คือชราพยาธิมรณะยังไม่หนำใจราคะโทสะโมหะตนีริษยา ความเห็นผิดอกุศลกรรมบท10เอามาอีกโอ้โหเอาไปใช้กันกี่ชาติเนี่ย ใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมดเนาะไอ้ราคะโทสะโมหะ ยิ่งใช้ยิ่งเพิ่มนะ พระราชาก็รับสั่งให้พวกอมาตย์มาเฝ้าแล้วตรัสว่ามันมีมานพผู้หนึ่งมากล่าวว่าจะยึดราชสมบัติสามนครให้แก่พวกเรา พวกเธอก็จงไปเรียกมานพนั้นมาเถิด จงนำกลองไปเที่ยวตีประกาศในพระนคร เรียกประชุมพลกายพวกเราต้องยึดราชสมบัติสามนคร ให้ได้โดยไม่ชักช้า เมื่อพวกอมาตย์ <coughs> พากันกราบทูลว่าข้าแต่พระมหาราชเจ้าก็พระองค์ ทรงกระทำสักการะแก่มานพนั้นอย่างไร ให้อะไรเขาบ้างไว้หรือเปล่าหรือทรงถามที่อยู่อาศัยของมานพนั้นไว้อย่างไร พระราชาก็เลยบอกว่าเราไม่ได้ทำสักการะเลยไม่ได้ให้อะไรเขาเลย นะเพราะเราเป็นพระราชาเราใหญ่ไม่ต้องให้ใคร ไม่ได้ถามที่พักอาศัยไว้เลย พวกเธอจงพากันไปค้นหาเขาเถิดอ้าวสวยเลยงานนี้007สายลับจะหาไงมันไม่มีข้อมูล พวกอำมาตย์ก็พากันค้นไม่เห็นเขากราบทูลว่ากันแต่พระมหาราชเจ้าพวกข้าพระองค์ไม่เห็นมานพนั้นทั่วพระนครพระเจ้าค่ะ ครั้นพระราชาทรงสดับคำนั้นแล้วทรงเกิดโทมนัสเสียใจหนักก็ความโง่ตัวเองทรงพระดำริอยู่ตลอดว่าราชสมบัติในพระนครทั้งสามเสื่อมหายแล้วเราเสื่อมเสียจากยศอันใหญ่ ยศก็คือเกียรติยศอิสริยยศ แล้วก็บริวารยศ มานพคงโกรธเราว่าไม่ให้เสบียงแก่เราไม่ให้เสบียงเลยนะข้าวเครื่องอะไรก็ไม่ให้เลยจะเอาอย่างเดียวนะมีไม่ให้ได้จะเอา แล้วก็ไม่ให้ที่อยู่อาศัยด้วย ดังนี้แล้วก็เลยไม่มามานพนี่คงจะโกรธนะ ก็ต้องโกรธตัวเองมากกว่านะก็ทำไมคุณไม่ให้เขาล่ะครั้งนั้นความร้อนนี่โทสะบังเกิดขึ้นในพระกายแห่งพระองค์ผู้ทรงตกอยู่ในอำนาจตัณหา นัตถิราคะสโมอัคคินันทิโดสะสโมคโห นัตถิโมหะสมังชาลัง นัตถิตัณหาสมานาดี ไฟเสมอด้วยราคะไม่มีผู้จับเสมอด้วยโทสะไม่มีตะข่ายเสมอด้วยโมหะไม่มีแม่น้ำเสมอด้วยตัณหาไม่มี คิดว่าท่านทั้งหลายฟังไปแล้วก็คงไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเท่าไหร่ นะ แต่ว่าพระราชานี่แย่แล้ว อยู่ใต้อำนาจตัณหามันก็เคี่ยวเข็นสิ เมื่อสรีระทุกส่วนเร่าร้อนอยู่นี่ไฟเสมอด้วยราคะไม่มีก็เกิดโลหิตสูบฉีดแรงทำท้องให้กำเริบ ก็ถ่ายท้องภาชนะอันหนึ่งเข้าอันหนึ่งออก พวกแพทย์ไม่สามารถที่จะถวายการรักษาได้พระราชาก็ป่วยหนักนี่ได้ของฟรีมาแล้วพยาธิสมบัติ ครั้งนั้นการที่ท้าวเธอถูกความเจ็บป่วยเบียดเบียนได้เลื่องลือไปทั่วพระนครเลย อยู่ดีไม่ว่าดีเนาะถูกตัณหามันเล่นงานเอา ครั้งนั้นพระโพธิสัตว์ พระพุทธเจ้าของเราอะนะแต่เป็นพระโพธิสัตว์เรียนศิลปะสำเร็จจากเมืองตักกศิลามาสู่สำนักเปลี่ยนบิดามารดาในกรุงพาราณสีได้ฟังเรื่องของพระราชานั้นคิดว่าเราต้องถวายการรักษาพระราชา สมกับเป็นบัณฑิตจบใหม่มาเลยนะเนี่ย มีความรู้แล้วต้องช่วยคนสิ แต่ส่วนใหญ่ไอ้สมัยนี้เรียนจบมาแล้วมีความรู้แล้วไปเบียดเบียนคนไปโกงคนไปเอาเปรียบคนไป <coughs> ทำร้ายคนนะโอ้เศร้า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 มาก จึงไปสู่ประตูพระราชวังให้กราบทูลว่าได้ยินว่ามานพ หนุ่มผู้หนึ่งมาเพื่อจะทำการ รักษาพระองค์จะถวายการรักษาพระองค์ พระราชาตรัสว่า แม้ถึงพวกแพทย์ผู้ทิสาปาโมกใหญ่ๆยังไม่สามารถรักษาเราได้เลยมานพหนุ่มจะสามารถได้อย่างไรพวกท่านให้เสบียงแล้วส่งเขาไปเสียเถิดนี่ มานพฟังพระดำรัสนั้นแล้วกล่าวว่าข้าพเจ้าไม่มีความต้องการด้วยค่าจ้างหมอเลย ข้าพเจ้าจะขอถวายการรักษาโปรดให้เพียงค่ายาเท่านั้นแหละ เอาไม่ได้อยากจะได้ค่าจ้างพิเศษอะไร พระราชาทรงสดับคำนั้นแล้วตรัสว่าดีแล้วแล้วรับสั่งให้เรียกเข้ามา มานพตรวจดูพระราชาแล้วกราบทูลว่าข้าแต่พระมหาราชเจ้าพระองค์ อย่าทรงกลัวเลย ข้าพระองค์จักถวายการรักษาก็แต่ว่าพระองค์ ทรงโปรดบอกสมุฏฐานแห่งโรคแก่ข้าพระองค์เถิดพระเจ้าข้า สมุฏฐานก็คือ ต้นเหตุที่ทำให้เกิดโรคโรคมันเป็นผล นะมันต้องมีสมุฏฐานพระราชาก็ทรงละอายพระทัยตรัสว่า เจ้าจักเอาสมุฏฐานไปทำไมจงบอกยาเท่านั้นเถิดนี่ เหมือนหมอสมัยนี้เลยนะไม่สนใครมันจะป่วยด้วยเหตุอะไรมา จับชื่อยาไว้แล้วมันรักษาโรคอาการแบบนี้ได้จ่ายให้เขากินไป นี่ ถ้าเขาไม่หายก็เปลี่ยนยาใหม่ นี่ไม่ต้องไปสนใจไปเอาสมุฏฐานทำไม แต่ว่าพระโพธิสัตว์ไม่เป็นเช่นนั้นนะ มานพกราบทูลว่าข้าแต่พระมหาราชธรรมดาหมอทราบ ว่าความเจ็บนี้เกิดขึ้นเพราะอาศัยเหตุนี้ ต้องรู้เหตุดังนี้แล้วย่อมปรุงยาให้ถูกกับโรคนั้นได้พระเจ้าค่ะ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็ยาวิเศษที่ไหน พารายาวิเศษกินอุตลุดไปหมด ตอนนี้เปลี่ยนแล้วเนาะเป็นอะไร ฟ้าทลายโจรโอ้ มันถูกกว่านั่นเองพระราชาตรัสว่าถูกต้องแล้วพ่อเมื่อตัดสมุฏฐาน ได้ตัดเรื่องทั้งหมดตั้งต้นแต่ที่มานพคนหนึ่งมาบอกว่าจะนำราชสมบัติในสามพระนครมาให้นั่นแหละยังดีนะยังรู้สมุฏฐานนะ แล้วตรัสว่าแน่พ่อเราเจ็บคราวนี้เพราะตัณหา ถ้าเจ้าพอจะรักษาได้จงรักษาเถิดนี่ โอ้พวกเรานี่เจ็บเพราะตัณหาทั้งนั้นแหละ ไม่รู้เอง บางคนทนไม่ไหวก็ไปฆ่าตัวตายบางทีก็ฆ่าคนอื่นด้วย อยู่ประจำนะทุกวันนี่มีคนฆ่ากันตายด้วยตัณหานี่อยู่ประจำ มานพทูลถามว่าข้าแต่พระองค์ ข้าแต่พระมหาราชพระองค์อาจได้พระนครเหล่านั้น ด้วยการเศร้าโศกหรือ ร้องไห้เศร้าโศกเสียใจแล้วมันจะได้ไหม พระราชาตรัสว่าไม่อาจได้หรอกพ่อ มานพกราบทูลว่าถ้าเช่นนั้นเหตุไรพระองค์ จึงทรงเศร้าโศกพระเจ้าข้า ธรรมดาสัตว์ทั้งหลายย่อมละร่างกายของตนเป็นต้นก็ตายนะตลอดถึงสวิญญาณกทรัพย์ทรัพย์ที่มีวิญญาณก็เป็นพวกช้างพวกม้าพวก โคพวกควายนี่ หรือว่ามนุษย์ด้วยกันนะก็เป็นทรัพย์ได้นะ และอวิญญาณกทรัพย์ทรัพย์ที่ไม่มีวิญญาณก็มีอะไรก็มีรถยนต์มีเรืออย่างเนี้ย ทั้งหมดไป แม้พระองค์จะยึดครองราชสมบัติในพระนครทั้งสี่ได้ พระองค์ก็ทรงเสวยพระกยาหาร ในภาชนะทองคำทั้งสี่บรรทมเหนือพระที่นอนนะพระที่นอนทั้งสี่ทรงเครื่องประดับทั้งสี่พร้อมกันคราวเดียวไม่ได้พระองค์ไม่ควรตกอยู่ในอำนาจตัณหาเพราะตัณหานี้เมื่อเจริญขึ้นย่อมไม่ปล่อยให้พ้นจากอบายทั้งสี่ไปได้เลยนี่ เอามันจะกินสี่จาน สี่สำรับก็ต้องมีสี่ปากทีเนาะ โอ้ก็กินได้ปากเดียวนั่นแหละ เรามี พระราชวัง สี่แห่ง เวลานอนก็นอนที่เดียวนั่นนี่ มันไม่ได้ ทรัพยากรทั้งโลกเนี่ย สามารถเอามาเกื้อกูลคนทั้งโลกได้ ให้อยู่อย่างผาสุก แต่ทรัพยากรทั้งโลกเนี่ยไม่พอแก่ความโลภของคนคนเดียว จริงไหม หรือเราเองนี่แหละพอเราโลภขึ้นมาแล้วทรัพย์ทั้งโลกนี้มันไม่พอแก่เราละ เราอยากให้มันเป็นของเรา นอกโลกไปอีกนะโลกพระอังคารโลกพระ ศุกร์พระเสาร์อะไรเราก็อยากได้ไปอีก